ถ้าวันหนึ่ง มีคนเอาอาวุธมาจ่อที่คอของคุณ แล้วกล่าวให้คุณละทิ้งความเชื่อ คุณผู้ชมจะละทิ้งไหมครับ ในความมืดของประวัติศาสตร์คริสตจักร ยังมีเสียงก้องสะท้อนของผู้ที่เลือกจะยืนหยัดต่อหน้าความเชื่อ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของตนเอง มรณสักขี หรือที่ในภาษากรีกเรียกว่า Martyr หมายถึงพยาน ผู้ที่เป็นประจักษ์พยานแห่งความเชื่อ โดยการพลีชีพต่อพระคริสต์ การไม่ปฏิเสธศรัทธา แม้ในห้วงนาทีที่คมดาบ หอก หรือเปลวไฟกำลังรออยู่ตรงหน้า สำหรับศาสนจักรคาทอลิก เลือดของมรณสักขีไม่เคยสูญเปล่าครับ ตรงกันข้าม มันคือเมล็ดพันธุ์ที่หล่อเลี้ยงศรัทธาของคริสตชนรุ่นต่อรุ่น ดังถ้อยคำที่ว่า เลือดของพยานแห่งความเชื่อ คือเมล็ดพันธุ์ของพระศาสนจักร หลายคนอาจคุ้นชินกับภาพของโรมันผู้ข่มเหงคริสตชนในโคลอสเซียม หรือภาพของมรณสักขีแห่งญี่ปุ่นและเวียดนามที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนริมทะเล แต่สิ่งที่หลายคนเองยังไม่อาจรู้ คือแม้ในผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินที่ห่างไกลจากศูนย์กลางแห่งความเชื่อยุโรป ก็ยังมีเลือดแห่งศรัทธาที่รังรินลงบนแผ่นดินนี้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ ผมนิน The Mythos Requiem และในค่ำคืนนี้นั้น เราจะมาไขความลับเรื่องมรณสักขีแห่งแผ่นดินสยาม ว่าแท้จริงนั้นคืออะไร แล้วเขาจะเป็นใครกันบ้าง หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับก่อนเสียงระฆังศรัทธาจะดังขึ้นในสยาม ความสัมพันธ์กับคริสตศาสนาก็ค่อยๆก่อตัวมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบหก เมื่อโปรตุเกสเข้ามาค้าขายหลังยึดมะละกาในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชุมชนแคทอลิกเล็กๆ เกิดขึ้นตามลำน้ำเจ้าพระยา และในสมัยอยุธยาตอนปลาย คณะมิตรสั่งต่างประเทศแห่งกรุงปารีสจัดตั้งภารกิจถาวร ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง พระสังฆราชปิแยร์แลมแบร์ เดอลามอตเดินทางถึงอยุธยา ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก สร้างวัดเซนต์โยเซฟ และปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ตั้งมิตรสั่งอัครธิการเขตสยาม มีพระสังฆราชหลุยลาโน เป็นอัครธิการองค์แรก ทั้งหมดเกิดขึ้นภายใต้ร่มพระบารมีสมเด็จพระนารายณ์ ผู้พระราชทานที่ดินสำหรับโบสถ์บ้านพัก สามเณราลัย ยุคที่สยามเปิดรับนักบวชฝรั่งเศส และคณะราชทูตยุโรปอย่างคึกคัก แต่ความใกล้ชิดกับฝรั่งเศสทำให้คาทอลิกถูกมองว่าเป็นศาสนาต่างชาติ ผูกโยงกับกำลังทหารและผลประโยชน์ทางการค้า กระแสต้านต่างชาติปะทุเป็นการปฏิวัติสยามในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแป ด หลังกรณีป้อมฝรั่งเศสที่กรุงบางกอกถูกล้อมยืดเยื้อมิชชันนารีหลายท่านรวมทั้งพระสังฆราชลาโนถูกจับกุมและอิทธิพลตะวันตกถูกผลักออกไปยาวนานภาพจำนี้ฝังความระแวงต่อคาทอลิกไว้ในสังคมไทยยุคนั้น เมื่ออยุธยาแตกในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ชุมชนคริสตชนอพยพลงใต้สู่ธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชพระราชทานที่ดินให้ชุมชนโปรตุเกสตั้งวัดซังตาครูสราวปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กลายเป็นศูนย์กลางคาทอลิกแห่งใหม่ริมเจ้าพระยา ขณะเดียวกันก็เป็นยุคที่อำนาจรัฐเข้มงวดต่อมิชชันนารีอยู่เป็นระยะ ภาพรวมคือเปิดพื้นที่ให้ชุมชนแต่คุมเข้มคนต่างชาติเพื่อความมั่นคงของอาณาจักรหลังสงคราม เปิดฉากกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่หนึ่งประมาณปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ก็เชิญมิชชันนารีกลับเข้ามากิจการคาทอลิกค่อยๆฟื้นตัวจนปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่สองสร้างอาสนวิหารอัสสัมชัญที่บางรักและย้ายที่นั่งของมิสซังจากซังตาครูสมาอยู่ฝั่งพระนครย่านกงสุลและสถานทูตพูดได้ว่าคาทอลิกเริ่มฝังรากในโครงสร้างเมืองยุคใหม่ของกรุงเทพแต่ในมิติการเมืองโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สามรัฐยังระมัดระวังความเคลื่อนไหวของนักบวชชาวต่างชาติและจำกัดการเปลี่ยนศาสนาของคนไทยจนมาถึงรัชกาลที่สี่ที่เปิดเสรีทางศาสนามากขึ้นและรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับสันตะสำนักอย่างเป็นทางการในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองครับ สรุปคือระหว่างอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอนต้นคาทอลิกในสยามเดินอยู่บนเส้นบางๆระหว่างความอุปถัมภ์ของราชสำนักความระแวงทางการเมืองถูกมองว่าเป็นศาสนาต่างชาติที่พ่วงอิทธิพลมหาอำนาจแต่ก็เป็นชุมชนที่รัฐเลือกจะอยู่ร่วมด้วยเมื่อเห็นประโยชน์ต่อการค้าการทูตและการพัฒนาเมืองสมัยใหม่ นี่คือพื้นเพทางสังคมครับและทางการเมืองด้วยที่ทำให้เรื่องมรณสักขีในแดนสยามมีความหมายก้องไกลกว่าศาสนามันพูดถึงราคาที่ชุมชนเล็กๆต้องยอมจ่ายเพื่อรักษาความเชื่อท่ามกลางแรงกดดันของรัฐชาติและจักรวรรดินั่นเองครับคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด คือยุคที่สยามและดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยการค้าการล่าอาณานิคมและการเผยแพร่ศาสนาและในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อย เมืองท่าของสงขลาชายแดนใต้ของสยามได้กลายเป็นเวทีแห่งการพลีชีพที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์คริสตชนไทย บาทหลวงเยซูอิตชาวโปรตุเกสพร้อมด้วยคณะคริสตชนท้องถิ่นได้เดินทางเข้ามาประกาศพระวรสารในพื้นที่นี้ ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างพ่อค้าชาวยุโรปและมุสลิมพื้นเมืองและโจรสลัดที่ครองน่านน้ำในแถบนี้ชุมชนแคทอลิกเล็กๆจึงถูกมองด้วยความระแวงว่าเป็นศาสนาของคนต่างชาติไม่ต่างกันกับแบบที่ผมบอกไว้ข้างต้นครับ และยังเป็นภัยต่ออำนาจในท้องถิ่นอีกด้วย ไม่นานความหวาดระแวงนั้นได้แปรเปลี่ยนเป็นความรุนแรงครับคณะธรรมทูตถูกโจมตีโดยกองกำลังโจรสลัดและผู้ต่อต้านพวกเขาถูกจับกุมถูกซักถามและถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยมมีรายงานว่ามีการตัดอวัยวะฉีกหนังเนื้อและบังคับให้ละทิ้งความเชื่อแต่แทนที่พวกเขาจะยอมปฏิเสธพระคริสต์สิ่งที่หลุดออกจากปากคือคำภาวนาสุดท้าย ผู้คนเหล่านั้นถูกนำออกไปสังหารริมชายฝั่งบางคนถูกฟันคอจนเลือดนองพื้นทรายบางคนถูกเผาทั้งเป็นเปลวเพลิงกลืนร่างแต่คำภาวนายังคงดังก้องกลางควันไฟ เสียงกรีดร้องผสมกับเสียงบทสดุดีจนกลายเป็นเสียงแห่งศรัทธาที่ถูกทำให้เงียบด้วยความตายครับ และแม้ร่างของพวกเขาจะถูกทำลายลงในวันนั้นแต่ความเชื่อของพวกเขาไม่ได้ตายไปด้วยตรงกันข้ามครับ เลือดที่หยดลงบนพื้นแผ่นดินของสงขลาได้กลายเป็นสัญลักษณ์เงียบงันว่าแม้ที่ปลายสุดของแผ่นดินสยามก็ยังมีผู้คนที่เลือกพระคริสต์เหนือชีวิตตนเอง เสียงของพวกเขาแม้จะถูกกลบด้วยเปลวไฟและคมดาบก็ยังคงก้องสะท้อนข้ามกาลเวลาเป็นเครื่องเตือนใจว่าเสียงแห่งความเชื่อที่ถูกทำให้เงียบแต่มันไม่เคยดับ กลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า แผ่นดินสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามกำลังเผชิญความระส่ำระสายรอบด้านทั้งศึกภายนอกจากยวนและเขมรและศึกภายในที่มาจากความหวาดระแวงทางศาสนา ศาสนาคริสต์คาทอลิกในเวลานั้นเพิ่งหยั่งรากในแผ่นดินสยามได้ไม่นานถูกมองว่าเป็นศาสนาต่างชาติที่เข้ามาพร้อมกับฝรั่งโปรตุเกสและฝรั่งเศสจึงกลายเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองบางพื้นที่ระแวงว่าอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงและอำนาจ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ชุมชนแคทอลิกเล็กๆที่บ้านสแกงามหรือที่คนไทยและคริสตชนจะรู้จักกันในชื่อบ้านสองคอนจังหวัดมุกดาหารได้กลายเป็นเวทีแห่งความโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์คริสตชนไทยครับ จุดเริ่มต้นแห่งโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในแถบนั้นได้รับคำสั่งให้บังคับคริสตชนให้ละทิ้งความเชื่อและหันกลับไปนับถือศาสนาพุทธแบบเช่นเคยครับ คำสั่งที่ฟังดูเหมือนง่ายแต่สำหรับผู้ที่ศรัทธามันหมายถึงการทรยศต่อพระคริสต์นั่นเอง เมื่อคริสตชนบ้านสองคอนปฏิเสธพวกเขาจึงถูกกดดันถูกจับถูกเฆี่ยนตีและในที่สุดก็ถูกประณามว่าเป็นพวกกบฏ ในบรรดาคนเหล่านั้นมีผู้หญิงเจ็ดคนที่ยืนหยัดแข็งแกร่งที่สุด ต่อมาเราจะเรียกพวกเธอว่ามรณสักขีแห่งบ้านสแกงามหรือมรณสักขีแห่งสองคอนในภาษาปัจจุบันนั่นเองครับ ทั้งหมดเจ็ดคนนี้ประกอบไปด้วยนางบุตรหญิงผู้มีศรัทธาแน่วแน่ถูกบังคับให้เหยียบกางเขนแต่เธอตอบกลับว่าข้าพเจ้าขอมีชีวิตอยู่และตายไปพร้อมกับพระคริสต์เท่านั้น สอง นางสีผู้มีชื่อเสียงว่าใจอ่อนโยนแต่เมื่อถูกทรมานเธอกลับเป็นหนึ่งในผู้ที่กล้าหาญที่สุดยืนยันว่าจะไม่ทรยศแม้แต่เพียงคำเดียว นางอุสาผู้ที่ถูกซักถามหนักที่สุดทว่าคำตอบของเธอมีเพียงแค่ว่าพระคริสต์คือหนทางเดียวของข้าพเจ้านางฟองแม้มีครอบครัวและบุตรที่รักแต่เธอเลือกพระคริสต์เหนือสิ่งอื่นนางบัวทองหญิงสาวที่มีชื่อเหมือนดอกไม้แต่จิตใจแข็งดั่งเหล็กกล้าเธอยืนยันว่าไม่มีอำนาจใดบนแผ่นดินจะพรากเธอจากความเชื่อได้ นางทิมผู้ถูกทรมานด้วยการเฆี่ยนตีจนแทบสิ้นใจแต่ยังคงภาวนาจนถึงวินาทีสุดท้าย และภากาวงสันเด็กหญิงอายุเพียงสิบสี่ปีผู้เป็นเสียหลักแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเธอถูกกดดันหนักที่สุดให้เลือกชีวิตโดยการเหยียบไม้กางเขนแต่เธอเงยหน้าขึ้นตอบอย่างสงบว่าหนูขอตายพร้อมกับพระเยซูเจ้า ในที่สุดครับทั้งเจ็ดคนถูกตัดสินประหารชีวิตการทรมานถูกใช้ก่อนเพื่อหวังให้พวกเธอหักใจ มีการเฆี่ยนตีกักขังอดอาหารแต่ก็ไม่มีใครยอมจำนน เมื่อพวกเธอยังคงภาวนาอย่างสงบโทษประหารจึงถูกนำมาใช้บางถูกฟันคอทิ้งกลางหมู่บ้านบางถูกแทงจนร่างจมกองเลือดเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดถูกกลบด้วยเสียงภาวนาที่เปล่งออกมาจนวาระสุดท้ายผู้คนเล่าขานว่าหลังจากร่างของพวกเธอสิ้นใจบรรยากาศทั้งหมู่บ้านเงียบสงัดราวกับว่าเวลาได้หยุดเดิน คล้ายกับธรรมชาติเองยังร่วมเป็นพยานต่อความศรัทธานี้ มรณสักขีทั้งเจ็ดแห่งบ้านสแกงามหรือสองคอนไม่ใช่เพียงแค่หญิงสาวชาวบ้านธรรมดาแต่คือผู้ที่กลายเป็นเสียหลักของความศรัทธาอันไม่อาจถูกทำลาย และด้วยความยิ่งใหญ่นี้นี่เองครับศาสนาจักรโรมันคาทอลิกได้ยกย่องพวกเธอขึ้นเป็นบุญญาราศีในพิธีประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่สอง นี่คือการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเสียงแห่งความเชื่อของพวกเธอแม้ถูกทำให้เงียบด้วยดาบและเลือดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ก็ไม่เคยดับลงแต่กลับดังก้องไปทั่วโลกกันเลยทีเดียว หนึ่งศตวรรษครึ่งหลังจากเลือดของพวกเธอหลั่งรดแผ่นดินสองคอน เสียงแห่งศรัทธานั้นไม่เคยดับสูญแต่กลับก้องสะท้อนข้ามกาลเวลา จนไปถึงกรุงโรมหัวใจของศาสนจักรคาทอลิก และในที่สุดครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ณ นครรัฐวาติกันสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่สองได้ทรงประกอบพิธี Beatification หรือการประกาศแต่งตั้งบุญญาราศีแก่มรณสักขีทั้งเจ็ดแห่งบ้านสแกงาม พระสันตะปาปาตรัสยืนยันว่าพวกเธอไม่ใช่เพียงแค่หญิงสาวชาวบ้านที่ถูกฆ่าเพราะศรัทธาแต่คือพยานแห่งความเชื่อที่แท้จริง เลือดที่พวกเธอสละคือโปรยเมล็ดพันธุ์ของศรัทธาที่จะเติบโตและงอกงามต่อไปในพื้นแผ่นดินไทยการได้รับการประกาศเป็นบุญญาราศีไม่ใช่เพียงเกียรติยศในประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่คือการยืนยันอย่างชัดเจนว่าศรัทธาของพวกเธอเป็นอมตะ พวกเธอไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าของอดีตไม่ใช่แค่เพียงบันทึกเก่าแก่ที่ถูกฝังในกาลเวลาแต่คือเสียงพยานที่ยังคงพูดกับเราทุกคนในปัจจุบันพูดกับเราว่าศรัทธาที่แท้จริงนั้นไม่อาจถูกทำลายด้วยดาบไฟหรือแม้แต่ความตาย และจากวาติกันชื่อของมรณสักขีทั้งเจ็ดท่านแห่งบ้านสแกงามจึงถูกจารึกลงในรายนามของบรรดามรณสักขีทั่วโลกเคียงข้างกับเหล่านักบุญและมรณสักขีแห่งความเชื่อจากทุกทวีป พวกเธอคือหลักฐานว่าแม้ดินแดนเล็กๆอย่างไทยก็ได้หล่อหลอมพยานแห่งพระคริสต์ที่โลกทั้งใบต้องก้มศีรษะให้ มรณสักขีไม่ใช่คนที่ถูกฆ่าเพียงเพราะเรื่องศาสนาครับแต่ในสายตาของศาสนจักรพวกเขาคือผู้ที่ร่วมแบกกางเขนไปกับพระคริสต์ทุกการทุบตีทุกบาดแผลและทุกหยดเลือดของมรณสักขีคือการมีส่วนร่วมกันในพระมหาทรมานของพระเยซูเจ้าและในที่สุดคือการสิ้นชีวิตเพื่อศรัทธาก็คือการเข้าสู่ชัยชนะเดียวกับพระคริสต์บนไม้กางเขนนี่คือความหมายทางเทววิทยาที่ลึกซึ้งที่สุดเพราะการพลีชีพของมรณสักขีไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือชัยชนะของศรัทธาที่เหนือความตาย สำหรับคริสตชนไทยมรณสักขีทั้งหลายเป็นดั่งรากฐานของชุมชนความเชื่อครับเพราะแม้ประเทศไทยจะเป็นดินแดนที่ศาสนาคริสต์เป็นชนกลุ่มน้อยแต่การที่มีบรรพชนยอมสละชีวิตเพื่อพระคริสต์กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานยังคงยืนหยัดในความเชื่อท่ามกลางแรงกดดันทั้งจากสังคมและวัฒนธรรมการจดจำมรณสักขีจึงไม่ใช่การระลึกถึงอดีตเท่านั้นแต่เป็นการย้ำเตือนว่าแม้เราจะเป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆแต่ความเชื่อของเราแข็งแกร่ง และเพราะมีรากฐานที่หยั่งลึกในเลือดแห่งคำพยานนั่นเองครับ ที่สำคัญที่สุดมรณสักขีของไทยมิได้ยืนอยู่เพียงลำพังหากแต่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมรณสักขีทั่วโลก ที่ญี่ปุ่นเองในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นักบุญเปาโลมิกิและเพื่อนร่วมมรณสักขีอีก ยี่สิบห้า ท่านถูกตรึงกางเขนที่เมืองนางาซากิศรัทธาของพวกเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คริสตชนญี่ปุ่นลุกขึ้นต่อสู้เพื่อความเชื่อแม้ต้องซ่อนเร้นนานหลายร้อยปี และที่เวียดนามประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีมรณสักขีกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ท่านที่ถูกฆ่าเพราะปฏิเสธจะละทิ้งพระคริสต์หลายคนถูกทรมานด้วยวิธีการที่โหดร้ายแต่กลับยอมรับมันด้วยการภาวนาครับ และในประเทศไทยคือปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อย และ หนึ่งพันแป แปดร้อยสี่สิบเก้า แม้จำนวนจะไม่มากเท่าญี่ปุ่นหรือเวียดนาม แต่ความหมายก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน เพราะทุกชีวิตที่พลีชีพในแผ่นดินนี้ ได้แสดงให้เห็นว่าความเชื่อของคาทอลิกสามารถหยั่งรากได้ในทุกวัฒนธรรม แม้จะต้องแลกด้วยเลือด การเปรียบเทียบนี้ทำให้เราเห็นภาพรวมว่า มรณสักขีคือสายธารแห่งศรัทธาเดียวกัน ที่ไหลผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออก และประเทศไทยคือหนึ่งในภูมิภาคที่สายน้ำแห่งศรัทธานี้ได้ทิ้งร่องรอยอันลึกซึ้งเอาไว้นั่นเอง เรื่องราวของมรณสักขีแห่งเมืองไทยตั้งแต่สงขลาในคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อย จนถึงบ้านสแกงามในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คือบันทึกแห่งเลือดที่ชี้ชัดว่าศรัทธาไม่ใช่เพียงแค่คำพูด ไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือสิ่งที่มนุษย์ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต เลือดที่หลั่งลงแผ่นดินในวันนั้นกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกงาม เป็นแรงบันดาลใจให้คริสตชนชาวไทย รุ่นแล้ว รุ่นเล่า และยังคงสะท้อนกองจนถึงพวกเราทุกคนที่นั่งฟังเรื่องนี้ในค่ำคืนนี้วันจันทร์แบบนี้นั่นเองครับ แต่คำถามที่สำคัญก็คือถ้าวันหนึ่งเราเองต้องเลือกระหว่างความเชื่อกับความอยู่รอด คุณผู้ชมจะเลือกสิ่งใดกันแน่ มรณสักขีไม่ได้ฝากคำตอบไว้ให้กับเราครับ พวกเขาฝากไว้เพียงพยานแห่งชีวิตที่ตะโกนก้องว่า ความรักที่แท้จริงไม่มีวันตาย หากเรื่องราวของมรณสักขีแห่งแผ่นดินไทยได้จุดประกายบางสิ่งในใจคุณ ก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์กันไว้ด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเดินทางไปในดินแดนแห่งตำนาน ความลับ และเสียงแห่งประวัติศาสตร์ ปัจจุบันมีระบบสมัครสมาชิกและสามารถสนับสนุนผมได้ทางตรง ผ่านปุ่ม Super Thanks และการซื้อเสื้อผ้าจากตะกร้าที่ผมทิ้งไว้ให้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม พระเจ้าอวยพรครับ